ก่อนรับชมคลิปฝากกด Subscribe กดหัวใจกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าคุณทำทุกอย่างที่ว่ามาแล้ว เราก็ไปดูกันเลย
ビジョンドライバー。ゲイザー、ログイン。インストール。イノベーションコントロール。ゲイザー。
สวัสดีครับ ผมบอสจากช่อง BOSSKUNG วันนี้เราจะมาพบกับไรเดอร์ระดับผู้บริหารจาก Mask Rider Geats
คลิปนี้อาจจะเสียงเบาหน่อยนะครับ เพราะว่าเจ็บคออยู่ โอเค ไปเริ่มกันเลย
ซึ่งก็คือ Mask Rider Gazer เรามาฟังข้อมูลของ Gazer กันครับ Gazer แปลงร่างโดยนิรามุหรือโปรดิวเซอร์ของเกม Deathscythe Grand Prix แปลงร่างโดยใช้ Vision Driver เดี๋ยวผมจะพูดข้อมูลของ Vision Driver ให้ฟังนะครับ เป็นเข็มขัดของเจ้าหน้าที่ Deathscythe Grand Prix ระดับสูง ใช้ระบบแปลงร่างแตกต่างจาก Deathscythe Driver สามารถเริ่มใช้งานได้โดยการสแกนนิ้วมือ ที่ด้านบนหัวเข็มขัด เป็นการล็อกอิน จากนั้นจะใช้ Providence Card ทำการสแกนผ่านหัวเข็มขัด เป็นการเปิดระบบแปลงร่าง โดยเจ้าหน้าที่ Deathscythe Grand Prix แต่ละคนจะมีชุดเกราะที่ไม่เหมือนกัน นอกจากนี้ด้านข้างเข็มขัดยังสามารถเสียบ Red Buckle ได้อีกด้วย ซึ่ง Vision Driver เป็นอุปกรณ์สำคัญในการควบคุมเกม และยังใช้เป็นกุญแจสำคัญในการเข้าถึงเทพีแห่งการสรรสร้างได้อีกด้วย ต่อมาเราจะมาฟังค่าพลังต่างๆของเคเซอร์กันนะครับ เกเซอร์ส่วนสูง 213 เซนติเมตร น้ำหนัก 92.7 กิโลกรัม พลังต่อย 73.8 ตัน พลังเตะ 88.7 ตัน พลังกระโดด 118.7 เมตร ความเร็วในการวิ่ง 100 เมตร 1.8 วินาที ถ้าเทียบกันดูดีๆเนี่ย พลังจะพอๆกับร่างเลเซอร์บูทของกีดเลย ต่อมาเราจะมาพูดเกี่ยวกับการปรากฏตัวในซีรีส์กันนะครับ เกเซอร์ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 21 ของซีรีส์ นิรัมที่ตัดสินใจที่จะจัดการกับมิจินากะด้วยตัวเอง ได้แสดงตัวต่อหน้ามิจินากะ และพร้อมกับแปลงร่างเป็นเกเซอร์ ก่อนจะเปิดฉากการต่อสู้ ด้วยพลังที่เหนือชั้นกว่ามาก ทำให้สามารถเอาชนะบัฟฟ่าได้อย่างง่ายดาย ถึงแม้จะเห็นว่ามิจินากะรอดจากการโจมตี แต่นิรัมก็ได้ปล่อยมิจินากะไปเพื่อรอดูสถานการณ์ ในตอน 23 หลังจากการแทรกแซงของฝ่ายจามาโตะ สถานการณ์ของเกมเดไซกลางปีดูแย่ขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเบโรบะได้ทำการชิงเข็มขัดวิชั่นไดเวอร์ไป และได้เข้าถึงตัวเทพีแห่งการสรรสร้าง นิรัมจึงได้เข้าขัดขวาง แต่เบโรบะก็หนีออกไปได้ เขาจึงตัดสินใจว่าหลังจากได้วิชั่นไดเวอร์คืนมาแล้ว จะต้องล้างกระดานเกมเดไซกลางปีทั้งหมด ในตอนที่ 25 หลังจากเกมเดไซกลางปีถูกยึดครอง และเปลี่ยนไปเป็นจามาโตะกลางปี นิรัมจึงได้กลายเป็น last boss ของเกม และตกเป็นเป้าหมายของพวกเบโรบะ และเกเซอร์ก็โผล่ขึ้นมาอีกครั้งในตอนที่ 32 และถูกมิจินากะลอบโจมตีไปพร้อมกับเอส จนตกสู่เบื้องล่างและกลายเป็นฟองสบู่ไปด้วย และเข็มขัด Vision Driver ก็ได้ตกอยู่ในมือของมิตินากาไปในที่สุด และปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในตอนที่ 37 เพื่อขัดขวางเอสในการช่วยเหลือเทพีแห่งการสรรสร้าง และในตอนที่ 38 นิรัมเมื่อเขาได้เห็นจุดประสงค์ของแผนการที่ซูเอลวางไว้ นิรัมจึงได้คิดที่จะต่อต้านและก่อนที่เขาจะทรยศ ซามัสที่เป็นเลขาประจำตัวของเขาจึงใช้ปืนยิงใส่เขาจนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส และเมื่อแกนเอ็นเกิดขึ้น เขาก็ได้ถูกวาร์ปกลับไปยังโลกอนาคต ซึ่งก็น่าจะจบการปรากฏตัวของเกเซอร์และนิรัมในซีรีส์นะครับ ความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่ได้เห็นเกเซอร์ครั้งแรก ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันคือร่างย้อมของแกลชัดๆเลย แต่มันย้อมกลับทำให้ดูแพงดูดีขึ้นเยอะมาก และบทบาทในซีรีส์ที่ปรากฏออกมาทำได้ค่อนข้างดีเลย เทพเกือบทุกครั้งที่โผล่ออกมา ถึงแม้จะแอบขัดใจกับช่วงบทท้ายๆของเขา ที่จริงความรู้สึกผมอยากให้เขามาตัดสินกับคีธนายมากกว่าซูเอล เพราะว่ามันดูแล้วมันน่าจะมี Impact มากกว่า ก็คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้ครับ ถ้าข้อมูลหรือเนื้อหาผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ฝากกด Subscribe กดหัวใจ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย